ครับวันนี้จะมาคุยถึงหลังเกมลิเวอร์พูลกับ นิวคาสเซิลนะครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์นะครับในช่วงค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ นิวคาสเซิลครับเปิดเซนต์เจมส์ปาร์ครับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามตามใจฉันฟุตบอล official Channel YouTube ด้วยนะครับ เริ่มเลยครับ เกมนี้ในช่วงแรกนะครับ เรียกว่าชิงจังหวะกันอยู่นะครับยัง ชิงจังหวะกันชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันนะครับ แต่จุดเปลี่ยนของเกมนี้นะครับ เริ่มต้น ในนาทีที่ 25 ครับ เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ซาร่าคืนบอลมาลูกนี้เทนจับบอลไม่อยู่ครับโดนแอนโทนีกอร์ดอนโฉบไปยิงเสียประตู ซึ่งจังหวะนี้ ผมขอ พูดหน่อยละกันว่า เทน 2 นัดหลังสุด จับบอลลั่น 3 ครั้งครับ และ เปิดโอกาสให้คู่แข่งเนี่ย พาบอล เข้าไปทำประตูได้ทั้ง 3 ครั้งครับเสีย 2 ประตู ซึ่ง 2 แมตช์ เทนทำเสีย 2 ประตู ซึ่งจุดนี้นะครับ ผม อยากจะบอกว่าเทนต้องปรับปรุงตัวครับมึงจะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าในช่วง 3 เกมที่ผ่านมามึงทำเสีย 2 ประตูไปแล้วนะครับจากประตูที่ลิเวอร์พูลเสีย 3 ลูก เทนทำเสียเอง 2 ลูกนะครับ ซึ่งมึงต้องปรับปรุงตัวนะครับเรื่องนี้นะครับ การที่เล่นกองกลางเนี่ย จังหวะการจับบอลพลิกบอลนี่สำคัญนะครับ เพราะว่าคู่แข่งจ้องกระฉกอยู่แล้วนะครับ แล้วอยากจะบอกว่า ในแผงกองหลังหรือกองกลางก็ตามนะครับ เวลาส่งบอลให้ไอ้เทนนะครับ เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ย กรุณาดูจังหวะด้วยนะครับไปจ่ายยัดมันอย่างนั้นมันจับลั่นก็อย่าไปจ่ายให้มันนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง ทางด้านของ แม็กควายนะครับ แม็กควายของแมนยูนะครับ ซึ่งช่วงนั้นแม็กควายเนี่ยจะจับบอลลั่นบ่อยนะครับ DKR ส่งหรือว่าเพื่อนกองหลังลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ย ส่งคืนปุ๊บ แม็กควายก็จะลั่นนะครับวิธีแก้ทำไงครับ DKR มีอยู่ในคลิปหนึ่งไปหาดูได้นะครับ DKR รู้ว่าแม็กควายจับบอลไม่ดี DKR ทำอะไรครับ DKR เตะทิ้งเลยครับ เตะทิ้งเลยครับไม่เสี่ยงครับเพราะฉะนั้น ผู้เล่นลิเวอร์พูลรู้แล้วว่าจังหวะที่ เทนเนี่ย ถ้าไม่ชัวร์จริงๆอย่าไปจ่ายให้มันครับ เพราะตอนนี้ความมั่นใจยังไม่มาแล้วก็ทำเสีย2ประตูไปแล้วสำหรับ3นัดแรกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปจ่ายให้เทนแบบยัดๆแบบนั้นอีกนะครับรวมทั้งตัวเทนเองด้วยให้ดูจังหวะดีๆด้วยนะครับเขาอาจจะงงๆนะครับในการเล่นกองกลางในแมตช์นี้นะครับทำให้ทีมเสียประตูเสียเปรียบนะครับ2นัดติดแล้วทำให้เพื่อนเหนื่อยนะครับ ด้วยการ ทำเสียประตูแบบนี้ผมว่าไม่ควรเกิดนะครับก็ต้องปรับปรุงนะเทนนะปรับปรุงกันต่อไปนะครับ วันนี้นะครับ แผงกองหลังลิเวอร์พูลเป็นยังไง กองหลังลิเวอร์พูลก็ เหมือนเดิมครับ พอถูๆไถๆไปได้แต่ จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งเกมนี้นะครับ ฟานไดครับ ในนาทีที่28เสียประตูในนาทีที่25นาทีที่28โดนใบแดงครับ เอาอีกแล้วครับลิเวอร์พูล2แมตช์ใบแดง2ใบนะครับ เรียกว่า ฟานไดในการโดนใบแดงแมตช์นี้นะครับเรียกว่าเป็นอัศนีวสันต์แล้วกันคนสุดท้าย <laughs> ข้อหาคนสุดท้ายครับ คนสุดท้ายแล้วจะกัดจังหวะที่ ประมาณว่าขัดขวางการเล่นของคู่แข่งโดยตรงเนี่ยแล้วบอลมันพุ่งเข้าประตูเนี่ย แดงครับ คนสุดท้ายครับ แดงครับแดงแน่นอนครับ ซึ่งลิเวอร์พูลก็เหมือนกัน โดนใบแดง2เกมติด ซึ่งจุดนี้ มึงต้องปรับปรุงตัวกันทุกคนนะครับ การที่มึงโดนใบแดง2เกมติดเนี่ย มันไม่ได้มีความโชคดีแบบนี้ในทุกๆแมตช์นะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูกาล ความฟิตยังดีอยู่ยังไม่มีบอลถ้วยยังไม่มีบอลแชมเปี้ยนลีกความฟิตมึงยังได้มึงยัง ถือว่า พละกำลังยังดีนะครับแต่ถ้าเป็นโดนแดงแบบนี้เหลือ10คนแบบนี้ในช่วงท้ายฤดูกาลอย่างเงี้ย ร่างกายไม่ไหวนะครับพังนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปปรับปรุงกันใหม่นะครับสำหรับลิเวอร์พูลในการ เลือกช็อตการเล่นโดนใบแดง2ใบ มี ทำเสียประตูทำเสียบอลให้คู่แข่งฉกไปยิง2นัดโดนใบแดง2นัด จุดนี้ต้องปรับปรุงนะครับ นะ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับมากันที่กองกลางวันนี้นะครับ โซโบสไลนะครับ แม็กอลิสเตอร์ นะ มีใครอีก แม็กอลิสเตอร์โซบอสไลนะครับ เอนโด ก็ ฟอร์มพอใช้ได้นะครับแต่ แมตช์นี้ต้องบอกเลยว่า คนที่ช่วยชีวิตลิเวอร์พูลจริงๆนี่ คือประสบการณ์ของกองหน้าครับ อย่างโมฮัมเหม็ดซาร่า อย่างไอ้ลุยดิอาร์ต กักโบก็ ถือว่า ยังพอทรงตัวพอใช้ได้นะครับ ต้อง แมตช์นี้เนี่ยลิเวอร์พูลต้อง เรียกว่าเทิดทูนประสบการณ์เลยนะครับในการเล่นจังหวะ เกมรุกในแดนหน้าเนี่ยหลังจากที่โดนใบแดงแล้วเนี่ย พวกเขาอ่ะปรับปรุงฟอร์มมาได้นะครับ จนมาถึง ช่วงครึ่งหลังผมจะพูดทีละทีมลิเวอร์พูลเนี่ย มีการเปลี่ยนตัวนะครับเอาผู้เล่น ตัวสำรองอย่างดาร์วินนูนเยสอย่างฮาวิเอเลียตแล้วก็ดีโก้โจต้า ผมต้องบอกเลยว่า อานิสงส์ของโจต้าเนี่ย2แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยโจต้าถ้าไม่มีโจต้าลิเวอร์พูลไม่ชนะครับ จากการเหลือผู้เล่น10คนตามอยู่1ประตู เกมรุกลิเวอร์พูล แก้ไขยังไง คล็อปแก้ไขยังไงคือเล่นอยู่2โซนครับผมบอกเลย คือกองหลังรับแน่นแล้วกองหน้าพาบอลขึ้นไปเองได้ แล้วเล่นกันจังหวะให้น้อยที่สุดเล่นกันจังหวะเดียวทำชิ่งให้ ผู้เล่นกองหลังของนิวคาสเซิลเนี่ย ตามไม่ทันซึ่งลิเวอร์พูลจะใช้รูปแบบนี้ บ่อยนะครับผมก็เคยพูดในคลิปเก่าๆว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ในช่วงที่มีแฮนโดใน ฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาจะเล่นเกมรุกเร็วครับ คือทำชิ่งจังหวะเดียว บ่อยนะครับและทำได้ดีด้วยนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่านิวคาสเซิลครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงนิวคาสเซิลในช่วงต่อไปนะครับ ซึ่งในนาทีที่ 80 เป็นทางด้านความผิดพลาดของสเวนบอตแมนนะครับกองหลังจากลีกเอิงนะครับ ลูกนี้ บอลติดบั้นท้ายนะครับเด้งมาเข้าทางดาวินนูนเยสลูกนี้ตัวสำรองนะครับดาวินนูนเยสซัดด้วยขวาเข้ามุมอับผีดิบครับลิเวอร์พูลตีเสมอ1-1ในนาทีที่ 80 หายใจหายคอคล่องขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความเก๋าของผู้เล่นด้วยจังหวะเกมรุกที่เล่นกันน้อยจังหวะนะครับลิเวอร์พูล ทรงดีครับ ประตูขึ้นนำ ขออภัยประตูตีเสมอ 1-1 จากดาวินนูเยส แล้วเวลาผ่านไปลิเวอร์พูลก็ได้ใจ นิวคาสเซิลก็เริ่มอ่อนแรงเนื่องจากพวกเขาบุกไม่ได้พวกเขาก็อ่อนแรงถอดใจไปนะครับ มาในนาทีที่ 90+3 นะครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ก็เป็นคนเดิมครับดาวินนูนเยสลูกนี้ บอลหลุดมาถึงเข้าทางด้านฝั่งขวาของ คู่แข่งนะครับซึ่งในการเสียประตูของนิวคาสเซิลนั้นเสียฝั่งขวา2ลูกเลยครับในพื้นที่ของแดนเบิร์นแล้วก็กองหลังทางด้านซ้ายของนิวคาสเซิลนะครับ ลูกนี้ ดาวินแทงใครแทงผมจำไม่ได้แทงให้ดาวินแตะบอลลูกนี้ซัดด้วยขวามุมเดิม ลิเวอร์พูลพลิกขึ้นนำ2-1ครับ ดีใจไหมอาจจะดีใจอาจจะสะใจเนื่องจาก พลิกกลับมาชนะหลังจากโดนใบแดง หลังจาก โดนประตูขึ้นนำ แต่ คุณดีใจเหรอถ้ามึงเล่นอย่างนี้ทุกนัดนะมึงตายครับ จะต้องมาวิ่งไล่กวดไล่คู่แข่ง10คนแบบนี้เนี่ยทุกแมตช์เนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปปรับปรุงจุดนี้นะครับ อย่าโดนแดงอีกนะครับทีมเสียเปรียบไปเกือบชั่วโมงนะครับโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่ ประมาณ30 28อะไรเนี่ยครับ ซึ่งอย่าทำแบบนี้บ่อยนะครับลิเวอร์พูลมาถึงนิวคาสเซิลบ้างนะครับ ผมจะบ่นเลยครับนิวคาสเซิลแมตช์นี้นะครับกองหลัง ช่วงแรกก็ดีนะครับพอลิเวอร์พูลโดนใบแดงทั้งทีมนิวคาสเซิลก็จะเล่นด้วยความมั่นใจนะครับ กองหลังก็ทรงๆตามมาตรฐานทีเปียก็เติมเกมลุกอาจจะดูช้าๆลงบ้างแดนเบิร์นแมตช์นี้ ต้องบอกว่าขึ้นแล้วลงไม่ทันหลายลูกนะครับแดนเบิร์นสเวนบอตแมนก็ตามมาตรฐานนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ถือว่าดีนะครับ แต่มาพลาดลูกเสียประตูนั่นแหละครับแล้วก็เจ็บไปด้วยนะครับฟาเวลแชร์ก็เหมือนกันนะครับทรงๆนะครับโดยรวม ส่วนกองกลางนิวคาสเซิลเนี่ย พอ ลิเวอร์พูล พอนำลิเวอร์พูลก็เล่นบอลกันด้วยความมั่นใจค่อยๆต่อบอลครับ ซึ่งถ้าผมพูดเลยในกองกลางแมตช์นี้ของนิวคาสเซิลผมว่าฟอร์มตกครับ ทั้งโตนาลี่ทั้งกิมาไลนะครับมีโจลิงตันที่พอได้นะครับ โตนาลี่แมตช์นี้ก็ดูอ่อนๆแรงเปรี้ยๆขาอ่อนไปนะครับสำหรับโตนาลี่ส่วนกิมาไลแมตช์นี้เสียบอลบ่อยนะครับ เสียบอลบ่อยนะครับ และลูกที่เสียประตูเนี่ยคือนิวคาสเซิลเนี่ยจะเอาผู้เล่นขึ้นไปกดดันลิเวอร์พูลเนี่ย overload เขาเรียกว่า overload คือทำตัวผู้เล่นให้เยอะกว่าฝ่ายตรงข้ามในเกมรุกนะครับ overload ขึ้นไปเนี่ยหลังก็ดันสูง นะครับดันสูงปุ๊บคล็อป เห็นช่องในการแก้เกมก็คือส่งผู้เล่นที่มีความเข้าใจเกมอย่างโจต้าอย่างซาร่าที่เข้าขากันและส่งผู้เล่นที่มีความเร็วมุทะลุอย่างดาวินนุนเยสลงมาเนี่ยเป็นผลครับ มีผู้เล่นที่เร็วและเล่นกันน้อยจังหวะ ผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยเกมรับตั้งโซนไม่ทันก็เสียประตูนะครับ ตามที่พูดไปในช่วงแรกนะครับมาถึงเกมรุกกองหน้านะครับแผงเกมรุกของนิวคาสเซิลผมก็บ่นอีกเหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูนิวคาสเซิล3แมตช์ที่ผ่านมาแมตช์แรกชนะวิลล่า5ลูกก็จริงนะครับแต่โอกาส ประมาณ100กว่าครั้งครับ ซึ่งยิงได้5ประตูเนี่ยผมถือว่าน้อยนะครับ ด้วยจังหวะการเล่นของอีซักอาเมรอนกอร์ดอนเนี่ย บางจังหวะการประสานงานกันน่ะมันไม่ค่อยมีครับ จะมีก็จังหวะการเลี้ยงจังหวะการวิ่งทะลุเนื่องจากกองหลังวิลล่านั้นดันสูงแต่แมตช์นี้นะครับ ลิเวอร์พูลแล้วก็แมตช์ที่แล้วด้วยที่เจอแมนซิตี้เนี่ยกองหลังของ คู่ต่อสู้เริ่มรู้ เขาจะไม่ดันสูงครับเพราะมิเกลอาเมรอนเนี่ยก้าวยาว ไออีซักก็ก้าวยาวครับ กอร์ดอนก็เหมือนกันเป็นผู้เล่นที่ต้องใช้พื้นที่ในการวิ่งแต่แมตช์นี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย ลดพื้นที่ในการวิ่งของพวกเกมรุกของนิวคาสเซิลเนี่ยมันก็เป็นผลอยู่ดีแล้วประจวบกับ ทีมนิวคาสเซิลเนี่ยเกมรุกเนี่ย เลี้ยงแม่งอย่างเดียวครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาจังหวะส่งไม่ควรไม่ส่งจังหวะยิงไม่ควรยิง อะไรพวกนี้มีแอนโทนีกอร์ดอนที่ดูเข้าท่าหน่อยซึ่งกอร์ดอนเนี่ยปกติแล้วเขาจะเป็นคนวิ่งก้าวยาวๆวิ่งก้าวยาวๆมีพื้นที่เยอะๆบางทีก็วิ่งตัดเข้ากลางสมัยอยู่เอเวอร์ตันนะครับแต่กอร์ดอนปรับปรุงตัวนะครับในการก้าวเท้าให้สั้นขึ้นเล่นในพื้นที่แคบๆได้ดีขึ้นครับ สำหรับกอร์ดอน ส่วนอาเมรอนเนี่ย เขาเป็นคนก้าวยาวเขาต้องมีพื้นที่เยอะๆก็อาจจะเสียจังหวะไปบางจังหวะก็เลี้ยงมากเกินไปอีซักก็เหมือนกันครับ ความเข้าใจเกมการประสานงานของเกมรุกนิวคาสเซิลเนี่ยต้องไปปรับปรุงให้ดีกว่านี้นะครับ มึงจะมาเลี้ยงหรือว่า จังหวะควรยิงไม่ยิงจังหวะจ่ายไม่จ่ายแบบนี้ไม่ได้นะครับในการทีมที่ top four ลุ้นยุโรปเนี่ยแต่ถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่แย่ครับมันก็ดีอยู่นะครับ สำหรับนิวคาสเซิลแต่ต้องไปปรับปรุงนะครับ เกมนี้เสียหายไหมเสียหายครับ ผู้เล่น10คนคู่ต่อสู้มี10คนประตูนำ1-0แต่กลับมาแพ้เนี่ย ในบ้านเนี่ย แถวบ้านเรียกเสียหมาครับลูกนี้พูดตรงๆครับ ก็ต้องปรับปรุงกันต่อไปความพ่ายแพ้นั้นนี้ก็เป็นบทเรียนให้นิวคาสเซิล ว่าอย่าได้มั่นใจเกินไปนะครับ ลิเวอร์พูลมันไม่ได้ทีมไก่กานะครับไม่ใช่อบต.นะครับ ก็ หัด มีความรอบคอบซะบ้างนะครับก็ปรับปรุงกันต่อไปครับเป็นกำลังใจให้นะครับ โดยสถิตินัดนี้นะครับ เรามาดูสถิติกันนะครับ นิวคาสเซิลยิง28 23 ครั้งครับเข้ากรอบ8ครั้งนะครับ ได้ลูกเดียวนะครับถือว่าใช้โอกาสเปลืองไหมเปลืองครับมาดูที่ลิเวอร์พูลนะครับยิง9เข้ากรอบ4ได้2ประตูครับ เข้ากรอบ4ครั้งได้2ประตูครับจะเห็นว่าลิเวอร์พูลใช้โอกาสไม่เปลืองครับ เห็นไหมครับ การครองบอลนะครับนิวคาสเซิล60ลิเวอร์พูล40ทั้งที่ลิเวอร์พูลมี10คนนะครับ ลิเวอร์พูลยังครองบอลสู้ได้นะครับเพราะความเก๋าของผู้เล่นล้วนๆนะครับ แมตช์นี้ครับ ผมก็เคยพูดในคลิปเก่าๆกันว่าผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยเสียเปรียบคือมันมั่นใจเกินร้อยครับ มั่นใจเกินครับ บางจังหวะเกิดจากความมั่นใจเกินถึงเสียประตูนะครับ ความแม่นยำนะครับจ่ายบอลแม่นนะครับ นิวคาสเซิล 86% ลิเวอร์พูล 79% นะครับ ทำฟาวล์นะครับนิวคาสเซิลตัดฟาวล์บ่อย16ครั้งลิเวอร์พูลตัดฟาวล์10ครั้งนะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลก็เสียลูกเตะมุมไป9ครั้งลิเวอร์พูลเสียเตะมุมแค่5ครั้ง ทั้งที่ลิเวอร์พูลเป็น ทีมที่ตั้งโซนรับ ต่ำๆแต่นิวคาสเซิลก็ได้เตะมุมเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงอะไรว่า ผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยจะเลี้ยงตะลุยไปยิงประตูอย่างเดียวครับไม่มีการเปิดครอสจากด้านข้างเข้าไปนะครับซึ่งได้เตะมุมน้อยเนี่ยก็คือมึงจะมุทะลุยิงประตูกันอย่างเดียวว่างั้นเถอะนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสองทีมนี้ต้องพูดตรงๆเลยว่า แข็งแกร่งนะครับถึงใครจะพลาดถึงอะไรอย่างไรก็ตามแต่แมตช์นี้เรียกว่านิวคาสเซิลดวงแตกครับ โตนาลี่กับกิมมาไลเนี่ยเล่นห่วย เล่นพลาดบ่อยนะครับมิเกลอาเบรอนก็ไม่คมอะไรแมตช์นี้มันก็อยู่ที่บุญวาสนานะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับchannel YouTube ตามใจฉันฟุตบอล official ครับช่วยกันดูหน่อยก็แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ